คนที่บ้านอยากเรียนภาษาไทยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเป็นครอบครัวนะคะ เพื่อความสนุกสนาน
It is very, very cold in Switzerland.
โอ้ เขาบอกว่าตอนนี้สวิตเซอร์แลนด์หนาวมากนะคะ สังเกตดูจากเสื้อผ้าที่เราใส่ค่ะ
<laughs>
<laughs>
And I cannot, I don't want to go outside, right?
เขาบอกไม่อยาก
Yeah, we don't want to go outside.
เขาบอกว่าไม่อยากจะออกไปข้างนอกเลยเพราะว่าหนาวมาก อุณหภูมิตอนนี้ไม่ถึง 5 องศาประมาณ 2-3 องศาเองค่ะ แล้วก็ตอนนี้บางที่นี่หิมะบนภูเขาตกแล้วค่ะ
It is so cold
<laughs>
that your eyes start to freeze.
ตอนนี้หนาวมาก น้ำแข็งเริ่มน้ำเริ่มเป็นน้ำแข็งแล้วนะคะ
So now I decided instead of going outside, we freeze inside in the bed.
<laughs>
<laughs>
ตอนนี้เลยคิดว่าจะไม่ออกไปไหนนอกจากอยู่ที่เตียงเนี่ยแหละค่ะ ใช้ชีวิตอยู่บนเตียงค่ะ <laughs> เพราะหนาวมาก
And I use the time to learn Thai language.
<laughs> แล้วก็จะใช้เวลาในการเรียนภาษาไทยค่ะ
So today we start with one word.
วันนี้เราจะเริ่มด้วยหนึ่งคำก่อนนะคะ
Very important word. The word is Karuna.
<laughs> เป็นคำที่สำคัญมากค่ะ คำนั้นคือคำว่าการุณา
Karuna, Karuna, Karuna.
<laughs> กรุณา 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 Oh, this was he can speak this word from America already. You can speak this word from America. You learn from America. คำนี้เขาเรียนมาจาก translate ในอเมริกามาเรียบร้อยแล้วนะคะ
Well, the first lesson has to be easy. So I learn words I already know.
<laughs> <laughs> เขาบอกว่าอย่างแรกที่จะเรียนก็คือว่าต้องเรียนอะไรที่มันง่ายๆที่เขารู้มาก่อนมันถึงจะประสบความสำเร็จค่ะ <laughs>
<laughs> Next time I do harder word.
โอเค ต่อไปเขาถึงจะเรียนยากขึ้นยากขึ้นค่ะ
Bye bye.
บายบายหวัดดีมีความสุขค่ะทุกคน ฮัลโหล ฮัลโหล เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะหวัดดีค่ะ ขอบคุณค่ะ